สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจทุกทุกท่านนะครับ ผมสายฝน มนต์สวรรค์รายงานตัวมื้อนี้นะครับ สิมาเว้าเรื่องราวเกี่ยวกับหมอลำใจเกินร้อยให้ฟังนะครับ ฤดูกาลที่ 8 ผ่านไปแล้วพี่น้อง เป็นเรื่องลำเรื่องสายแนนริษยานะครับ บัดนี้ฤดูกาลที่ 9 เพิ่นสิลำเรื่องหยังบัดนี้ <laughs> มื้อคืนนี่หัวหน้าบอยพร้อมด้วยซ้อแอนนะครับ เพิ่นก็ได้โทรมาคุยกันกับผมเรียบร้อย แต่คุยกันเรื่องอื่นพุ้นละหลายกว่านะครับ เพราะว่าเรื่องลำผมได้ทำเสร็จนานแล้วนะครับ เรื่องลำฤดูกาลที่ 9 ผมสิเว้าที่ไปที่มาก่อนมันจั่งได้ลุ้นนะครับ บอย ศิริชัยนะครับ หรือนายพู่กัน ปุริสาย เพิ่นเกิดวันที่ 26 มิถุนายน เป็นวันเกิดที่มีความหมาย นั่นก็คือเป็นวันคล้ายวันเกิดของสุนทรภู่ กวีโลก ผู้เลื่องลือในด้านบทกลอน พี่น้อง เกิดมื้อสำคัญอยู่เด้ บอย ศิริชัยนะครับ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอาจารย์ ผมเกิดวันที่ 26 เป็นวันสุนทรภู่ 26 มิถุนายนนี่เป็นวันสุนทรภู่ ผมอยากลำเรื่องพระอภัยมณี ผมก็เลยว่า ป๊าด ได้เลย ก็เลยว่าจังซี่ นี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ลำเรื่องพระอภัยมณีนะครับ แต่ว่าผู้ใดสิรับบทใดนั่นพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของหัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับ บ่ว่าสิเป็นบอย ศิริชัย หรือแอน อรดีนะครับ ยังมีการกระซิบเด้ แอนนี่ละเป็นผู้อยากให้ลำเรื่องพระอภัยมณีพะนะ <laughs> นะครับ เพราะว่าเรื่องพระอภัยมณีนี่นะครับ ถ้าเล่นถึงนะครับ พี่น้อง หมอลำใจเกินร้อยเล่นถึงอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาไปซ้อมผมก็ต้องไปเบิ่งนำอีกนะครับ มันมีหลายๆ ฉากนะครับ พี่น้องที่น่าติดตามเลยนะครับ ในเรื่องพระอภัยมณี เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าเป็นวรรณคดีนะครับ เป็นวรรณคดี เป็นบทกวีของสุนทรภู่ ผู้ใดเล่นได้เล่นถึงนะครับ รับรองว่าตีแตก และหมอลำใจเกินร้อยเล่นเรื่องนิทม บ่แม่นนิทานเด้ เป็นนิทมมาตลอดครับ แนวจักรๆ วงๆ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่จารึก หรือว่าเป็นตำนานประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับ สำหรับเรื่องพระอภัยมณี ก่อนสิลงคลิปนี้นะครับ อยากให้พี่น้องซอยแชร์นะครับ ว่าหมอลำใจเกินร้อยลำเรื่องพระอภัยมณีเด้อ พี่น้องเอ๋ย เสียงไล่แคนดังหาว ม่วนซื่นยินสะออน อ่อนซ้อนเด้อีสานเฮาบ่เก่าสูญเสียสิ้น ศิลปิน ทางลำเรื่องยังรักษาไว้คือเก่า ใจเกินร้อยปีที่ 9 ต้องนำหน้าค่านิยม มนต์สวรรค์ขอกราบก้มหยิบยกบทกวีปราชญ์เมธีผู้วางบทเรื่องนิทานประพันธ์ไว้ ในตำราสุนทรภู่ ครูกวีผู้โลกซา หาบ่อนใดผิดพลาดพลั้งอภัยให้ผู้แสดง มีบทแฝงบทเพิ่มเติมไปพอได้ม่วน ขอเชิญชวนพี่น้องฟังลำเรื่องต่อก่อนนะครับ พระอภัยมณี อย่าลืมนะครับพี่น้อง ฝากหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่ 9 อีกอย่างหนึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ผมสายฝน มนต์สวรรค์ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ